เราจะไปไหนกัน จับปลาเราจะไปไหนกัน
ไปไอ้เฮียดีสิไปไอ้เฮียดีสิ พี่โนดมา
ถึงหัวขนาดเนี้ย จับเลย
จับปากหมา
จับจับเลยจับไปจับ
หมาเลยพี่โนดมาจับไป
นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไร นี่ปลาอะไร เอา รัตนาไป
ไม่
มาเชิญเชิญ
แม่เย็ด
เร็วเชิญเชิญไปเร็ว รัตนาไป
ไปจับปลาเร็ว
กูไม่จับแล้วกูจับไม่เป็นรู้ไหม
หมูแพง
หมูแพง
เลยต้องแดกปลา
เลยต้อง ไอ้แดกไอ้เย็ดคนนี้ ลงไม่ได้ได้โอ้
ลงมาลงมาลงมา
ไม่ได้ลงไม่ได้ ไม่ได้ลงไม่ได้เลย
ลงเลยเลย
โอ้ยให้ลงทำไมเนี่ยพระจัดสรรนะคนร้ายกาจกับเราพระจะทำตัวอย่างหนัก
ลงเลยหลายๆคน หลายๆคนลงเลย
โอ้ย
แน่เอากุมาร
ไปย่ามา
โอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
ลุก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 ก่อน
โอ้ยจะกัดอีกแล้ว
สอนอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
พูดตามหมอไงเอา
อย่าพายนะ
ลงมา
โอ้ย
ไอ้ผักแล้วเอาแล้วผักกูแล้ว
โหมันจะล้มจริง
แกที่ผายเลยว่ะ
ขอพระทำตัวไอ้เฮียนี่เองหนัก
เอ้าเฮ้ยเอ้ามาตากด้วยอะไรเนี่ย เอามาผักมันอีก
รัตนา
เลยต้องกินปลาแทน
ไอ้นี่น้ำให้แดก โอ้ย
จับปลาก่อน
รัตนาแย่มาไอ้คนนี้มันทำร้าย ช่วยด้วยช่วยด้วย
นะ
ไม่ไหวพี่ไม่ได้
เร็วรับเร็วรับเร็วรับเลยจับเลย
แม่เย็ด โอ๊ย
รัตนามานี่ รัตนา
ไอ้แม่เย็ด
มานี่
โอ้ เดี๋ยวกูบอกให้พี่โนดรู้เลย
รัตนามานี่
ดูที่ได้ช่วยด้วยที ไอ้แม่เย็ดเฮีย ไอ้บ้านจ๋า
ช่วยปลาหน่อยเร็ว ไปดึงปลาหน่อยดึง นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัตนาได้ปลาเบาได้ปลาเบา
ทำไมล่ะเนี่ย
ได้ปลาเบา